สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 28 วันพฤหัสนะคะ เดือนมกราคม 2564 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดจะมาสรุปหวยของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ให้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ตัวเลขจะอยู่ในคลิปนี้ดูได้เลยนะคะแอดมีสรุปให้เด็ดๆ เน้นๆเลยในคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้มีโชคมีชัยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ ที่แอดลงให้นะคะ จะได้แจ้งเตือนนะคะ ถ้าแอดมีตัวเลขดีๆ เด็ดๆ หรือว่ามาจากไหนแอดจะรีบเอามาลงให้นะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะสรุปให้ของวันที่ 1 นะคะ ทางช่องก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ แอดก็เป็นแค่แนวทางเป็นสะพานบุญนะคะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่รอตัวเลขที่บอกว่าให้แอดสรุปให้นะคะ แอดก็รีบมาสรุปให้เลยนะคะ วันนี้วันพฤหัสตรงกับวันพระด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่สวดมนต์อย่าลืมสวดมนต์กันนะคะ ส่วนแอดมินก็สวดมนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะใช้เวลาไม่นานนะคะ แอดก็สวดมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ กรวดน้ำสวดมนต์ต้องกรวดน้ำทุกครั้งนะคะ การสวดมนต์นะคะ การสวดมนต์ออกเสียงแล้วก็สวดมนต์อยู่ในใจนะคะอานิสงส์ต่างกันนะคะ เพราะว่าการสวดมนต์ออกเสียงนะคะ ใช้พลังงานมากกว่า ยังไงอานิสงส์ก็มากกว่าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะแอดเชื่อว่านะคะ ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ชอบทำบุญแล้วก็สวดมนต์อยู่แล้วเนาะแอดก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะดูได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาไม่พลาดแน่นอนนะคะแอดจะลงให้ในคลิปนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ไม่เสียเวลาท่านนะคะ ก็อยากจะให้เข้ามาชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยมีโชคมีชัยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะคะ ช่วงนี้โควิดก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเอง save ตัวเอง ดูแลคนที่เรารักนะคะ ล้างมือบ่อยๆเนาะ ถ้าเราออกไปข้างนอกกลับมานะคะ อย่าลืมล้างมือนะคะ แล้วก็อย่าลืม ดูแลคนที่เรารักในบ้านด้วยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมดูแลพระในบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ท่านอายุมากแล้วเนาะบางทีเราไปไหนมาอย่างนี้นะคะ เรา โควิดนะคะ มันกระจายไปทั่วเนาะเราไม่รู้ว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง ไปเจออะไรมาบ้างอย่างนี้นะคะแอดก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะ ดูตัวเลขที่แอดให้นะคะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ส่วนแอดก็จัดไว้เป็นบางส่วนแล้วนะคะเผื่อแอดจะมีโชคกับคนอื่นเขาบ้าง ใครที่ยังไม่ซื้อก็ไปซื้อเลยนะคะ ตัวเลขที่แอดให้นะคะ จะมีไม่เยอะนะคะ เพราะว่า น้อยชุดมากเลยนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขให้แค่นี้นะคะ ถ้าแอดมีตัวเลขเพิ่มเติม หรือว่าตัวเลขจากที่ไหนดีๆ เด่นๆ ดังๆ แอดจะรีบเอามาลงให้นะคะ ใกล้ๆวันนะคะ แต่วันนี้แอดก็สรุปให้เท่านี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะแอดก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ แอดมีอะไรแอดจะรีบเอามาลงทันทีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆที่แอดจะลงให้นะคะ เพราะบางคนบอกว่า ส่งมาทางไลน์ได้ไหมนะคะ พอดีบางทีแอดยุ่งๆนะคะ ไม่ได้ส่งให้กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของแอดนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี มีชัยร่ำรวยร่ำรวย ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ